สองเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ดูเหมือนว่า LV นะคะที่น้องลิซ่าไปงานมาล่าสุดค่ะ เดี๋ยวคงจะมีคอนเทนต์ออกมาให้ได้รับชมกันอีกค่ะทุกคน เพราะว่าล่าสุดเห็นทีม LV หลุยเขาลงสคริปต์กับเบื้องหลังต่างๆ เอาเป็นว่ารอชมคอนเทนต์ของน้องลิซ่าได้เลยนะจ๊ะเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟน่าจะมีการตัดต่อคลิปต่างๆอยู่นะ แล้วก็ทุกคนนะคะที่เป็นพี่ๆเซเลบน่าจะมีการมาถ่ายต่อมาค่ะ อันนี้เป็นสื่อเขาได้มาลงรูปภาพตอนที่น้องลิซ่าอยู่ในงาน Grand Opening ล่าสุดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นร้าน flagship แห่งใหม่ในกรุงโซลโดย ELLE ไต้หวันค่ะลงก็จะลงเป็นเซเลบทุกคนนะคะน้องลิซ่าสวยมาก ต่อมาค่ะเป็น Deadline in Singapore นะคะ BLACKPINK เขามีการปล่อยคลิปเบื้องหลังค่ะ อันนี้เป็นโมเมนต์ของเต้าลิสเล็กๆน้อยๆจ้าน้องลิซ่าสวยน่ารักมากโมเมนต์ถ่ายภาพด้วยกันของสี่สาว BLACKPINK ต่อมาค่ะพูดถึง Shy Girl ที่น้องลิซ่าจะทำการแสดงนะคะ แล้วก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วกับ Netflix ล่าสุดนะคะอย่างคุณฮิเดโอะโคจิมะนะคะ ซึ่งเป็นผู้กำกับและก็นักออกแบบชาวญี่ปุ่น ผู้อยู่เบื้องหลัง Death Stranding และแฟรนไชส์ของ Metal Gear ได้มาชอบโพสต์นะคะของ Shy Girl ของคุณดอนลีนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าผู้กำกับต่างๆนะก็เริ่มมากดไลค์คอมเมนต์กันเยอะนะคะ หลังจากที่ประกาศนั่นเอง ทีนี้ค่ะมันก็เลยทำให้คิดถึงตอนที่น้องลิซ่านะคะ เคยเดินที่แฟนคลับเนี่ยไปส่งน้องลิซ่าใช่ไหมสำหรับการบินรอบนั้นนะคะ ซึ่งแฟนๆนะคะก็ถามน้องลิซ่าว่านอกจาก The White Lotus แล้วอยากลองงานแสดงอื่นๆ อีกไหมน้องลิซ่าก็บอกว่าชอบหนังแอคชั่นนะคะ แล้วก็ล่าสุดได้เดบิวต์หนังฟอร์มยักษ์ของ Netflix อย่าง Shy Girl ปังมากๆ
최근에 그 막 그 병원
아, 슬기로운 의사생활?
거기도 보고.
리사도 닥터 한번 해야지.
제가요? 언니 어떻게 생각해? 내가 닥터 하잖아. 하고 싶죠.
액션 무비?
중국이 너무
และตอนนี้นะคะพี่ๆที่เล่นเกมเนาะก็ใช้ทีมของน้องลิซ่ากันอย่างจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะสำหรับ Fortnite ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คึกคักมากๆเลย ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
Silhouettes of you are like a taunt.